ก็ยินดีรับสู่ช่อง Kim sirapop YT ครับผมวันนี้มารีวิวของในโทรศัพท์รุ่น OPPO K3 ตอนนี้มาแรงที่สุดของแบรนด์ OPPO แล้วที่เขารีวิวตอนนี้เขารีวิวไปกันหมดแล้วนะครับผมนี่เหลือผมตรงที่ว่าเฮ้ยอ้าวผมยังไม่ได้รีวิวครับนะก็คือมาที่หลังแล้วผมสั่งมาที่หลังนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 9,900 กว่าบาทหรือ 9,990 บาทนี่แหละก็เดี๋ยวผมทิ้งใต้ล่างคลิปให้นะอ่ะโอเคครับอันนี้คือ OPPO K3 นะครับเป็น ราคาที่ไม่เกินหมื่นนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะเลยกันดีกว่านะครับผม ก็ไม่ได้แกะเลยครับเปิดมาก็ยังไม่ได้รีวิวหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยถ้าข้างนอกได้ยินเสียงฝนตกก็ต้องขออภัยด้วยครับว่าข้างนอกตอนนี้ฝนตกครับผมก็เปิดเหมือนโทรศัพท์ทั่วๆไปครับก็ให้กล่องมันขู่ลงช้าเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นแบรนด์ OPPO เลยเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นซองแบบนี้นะครับซองก็จะเป็นคู่มือนะครับนี่คู่มือต่างๆมากมายของ OPPO นี่แหละนะเราก็ไม่สนแล้วกันครับ ของคู่มือนะครับตอนนี้เราได้โทรศัพท์ไปแล้วปุ๊บ เด้ เฮ้ยเครื่องบอกจริงนี่ครับสแกนนิ้วบนหน้าจอนะครับไม่ใช่ใต้จอนะตอนนี้มาแรงที่สุดของรุ่นนี้เลยนะครับของ OPPO เลยนะครับผมฟิล์มด้วยผมก็แกะเลยครับนะแกะเลยเราไม่ต้องการนะครับเทงโอเคครับอันนี้คือตัวหน้าจอของรุ่น ตัวหน้าจอของรุ่น OPPO K3 แล้วอันนี้คือหลังหน้าจอนะครับก็จะเป็นแนวแบบนี้แหละนะราคาไม่เกือบหมื่นนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดีกว่า ตอนนี้แบตเหลือกี่บาทเริ่มเส้นแบตเหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ OPPO เปิดมาปุ๊บเป็น OPPO เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องเลยกันในกล่องแถมอะไรมาบ้างแถมเคสมาให้ด้วยนะครับของรุ่นนี้เลยนะกัน แถมเคสมาเป็นเหมือนคาร์บอนอ่ะเคสเหมือนคาร์บอนเทาๆนิดนึงแถมหัวชาร์จนะครับอันนี้น่าจะเป็น fast charge หรือไม่ก็ไม่รู้เป็น Boost นะครับ รุ่น Boost Charge เลยแล้วกันเป็นชาร์จ 3.0 ของ Type C เป็นหัว Type C นะครับให้ดูกันเป็นหัว Type C ไหมนะครับเป็นหัว Type C แบบนี้เลยนะครับผมก็หัว Type C ก็ใช้งานไม่ปกตินี่คือตัวเอาซิมออกนะครับจิ้มตรงเล็กๆแล้วให้เด้งออกมาเป็น เพื่อใส่ซิมนะครับแถมที่ชาร์จแล้วก็แถมสายชาร์จก็เข้ามาครั้งแรกก็ต้องตั้งค่านะครับ ก็เราก็เลือกเลยเป็นของไทยนะครับเขาเหมือนจะติดฟิล์มให้แถมติดฟิล์มให้ด้วยแล้วนะครับ กดถัดไปนี่ก็เริ่มต้นใช้งานมาเข้าสู่หน้าจอของ OPPO นะครับ K3 เฮ้ย สวยว่ะ เพิ่มตรงสวยเว้ยโอ้ผมเหมาะมากหน้าจอตัวนี้นะครับละเอียดอยู่ 2340 คูณ 1080 นะครับพิกเซลนะอัตราส่วนก็19ต่อ5ต่อ9สีสดใสคมชัดนะครับมี 91% มีลำโพงเสียงตัวนั้นออกแบบไว้ค่อนข้างยาวนะครับนี่เสียงเฮ้ยยาวจริงว่ะดูก็ดูจากหน้าจอตัวนี้ มันยาวจริงนะ น่าจะเป็นไหม มันไม่โฟกัสบ้างแสง ไฟไม่พอมั้งนะเป็นสายชาร์จ C นะก็โอเคครับตอนนี้มันมีลูกเล่นอย่างหนึ่งครับของรุ่น OPPO แล้วผมชอบใจมากที่สุด IPO 4K ได้นะครับรอสักครู่นี่ผมชอบตรงที่ว่ามันถ่าย 4K ได้ครับ30 เฟรมแล้วเวลาเนี่ยเอามือมาจออุ้ยเร็วอะตรงถ้าสมมติผมลองถ่ายภาพลองถ่ายภาพจากต้นไม้นี้เนี่ยไอ้ที่แสงน้อยนะครับที่แสงน้อยแบบไม่เปิดแฟลชนะ เลนส์ macro ป๊อป ถ้าลองเปิด สีสดสีสดนี่ไม่ใช่เปิดนี้มาเดี๋ยวเรามาสแกนกันความปลอดภัยใช่ไหมลายนิ้วมือใบหน้าลองลายนิ้วมือใช้ลายนิ้วมือเพิ่มลายนิ้วมือมาตั้งรหัสกันเอาตั้ง1 2 3 4 5 6เวลารีวิวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะครับโอเคผมวางลองวางนะอันนี้มันสแกนว่าเราวางนิ้วถูกไหม ปึ๊บทำต่อเสร็จแล้วครับ มา เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะสแกนเร็วไหม โอ้โหวางนิ้วผิดเดี๋ยวขอปิดนิดนึง เฮ้ย สแกนเร็วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยปุ๊บเฮ้ยเร็ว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 จริงเร็วจริงเฮ้ยเอาเรื่องนะก็สแกนนี้หน้าจอโอ้โหอย่างเร็วเร็วเชี่ยพุ่งตรงเฮ้ยเขาตามที่เขารีวิวมาเลยนะครับรุ่นนี้เร็วเชี่ยอ่ะรูปภาพอ่ะท่านผู้ชมดูรูปภาพได้เลยนะครับว่าโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้หน้าจอกันอ่ะดีนิ้วขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปภาพ นี่ครับภาพสวยมากเป็นมาโฟกัสได้ดีมากกล้องตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูอ่ะหน้าผม สุดยอดหน้า คือว่าความหน้าแบบว่าเนียนมากนะครับเก็บความเนียนเก็บอะไรได้ดีมากที่สุดเลยตัวนี้นะครับถ้าผมแนะนำนะตัวนี้ถือว่าโอเคได้หนึ่งนะครับถ้าจะคือมันจะลดสเปคตรงกล้องนะครับก็คือตอนนี้ OPPO F11 Pro นะครับกล้อง 48 ล้านพิกเซลนะครับก็ถือว่ากล้องตัวนี้โอเคมันดีอยู่แล้วแต่ตัวนี้มันOPPO เดี๋ยวขอพูดตัวนี้กัน OPPO F11 Pro นะครับตัว 48 ล้านพิกเซลแต่แรม 6 GB ROM 128 GB เหมือนเดิมแหละแต่ตัวนี้แรม8 GB ROM 128 GB กล้อง 16 ล้านพิกเซล 2 คู่เลยนะครับ 2 คู่เลยกล้องหน้า10 16 กล้องหลัง 16 เหมือนกันเป๊กเลยนะครับแต่อันนี้เป็นสแกนนิ้วตรงหน้าจอแต่รุ่น OPPO F11 Pro ไม่มีการสแกนนิ้วบนหน้าจอนะครับอันนี้ก็คือเสียดายนิดนึงคนที่ซื้อมาแบบว่าเอ้ยโอ้โหผมเพิ่งซื้อมา เสีย Pro มาเสียดายถ้าแนะนำตัวนี้ผมว่าก็ถือว่าเล่นเกมน่าจะดีนะครับน่าจะดีอยู่นะเดี๋ยวลองเข้า YouTube มาฟังเสียง YouTube ว่าเฮ้ยดูภาพแล้วก็ โอเคไหมนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้อัปเดตหรือว่าอะไรสักอย่างเลยนะ เดี๋ยวผมลองเปิด trailer
Talk.
เดี๋ยวผมไปดูเลย เสียงชัดไหม
Fast.
อุ้ยเสียงชัดมาก เฮ้ย เสียงชัดจริง
I know you're scared, but I'm here to protect you.
เฮ้ยเสียงชัดเสียงชัด โอเครุ่นนี้โอเค รุ่นนี้อะไรวะถัดลงมาคือด้านล่างเป็นไฟ LED นะครับLED มากครับ <laughs> เสียตามากที่ชาร์จ <coughs> fast charge อยู่แล้วนะครับใช้ได้กับก้อน 710 นะครับ 710 Octa Core นะครับความเร็ว 2.2 GHz นะครับแล้วก็แรม8 GB ROM 128 GB นะครับ Color OS 6 นะครับผม Android 9 Pie นะครับผมตอนนี้กล้องรูรับแสง f 2.0 โหมด AI นะครับก็ Wi-Fi รับได้ 2.45 OTG ได้นะครับประจุแบตได้ 3,765 แอมป์รองรับวูดฟ้าดูกูกล้องหน้าได้ผมอยากดูเช็คกล้องหน้าเลยกล้องหน้าขึ้นได้แค่เฮ้ยหน้าขาวมากลองปรับเฮ้ยโอเคถ้าสมมติมันตกมาจากที่สูงปิดนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นนะท่านผู้ชมเห็นนะ นี่ปิดนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเล่นของมัน กล้องหน้าเพราะถ้าเรากดแบบนี้ ปิดหน้าจอมานะครับสมมติลอง เรื่องนี้ ปิดหน้าจอมาเร็วมากไม่มีปัญหาครับตัวนี้เป็นเซนเซอร์ที่ดีมากนะครับ นี่ครับปิดเซนเซอร์อย่างรวดเร็วเลยตัวนี้ถ้าตกจากที่สูงนะครับต้องมีอะไรตกจากที่สูงนี่แหละนะก็ถือว่าน่าโอเคนะครับถ้าเราลองแต่งสวยดิโอ้ยไว้หน้าเนียนมาก เนียนมากครับผมถ่ายวีโอกล้องหน้าเป็น1080p นะครับถือว่าโอ้โหมันคือมันโฟกัสหน้าโอเคมากไอตัว โฟกัสที่มันตามหน้าตลอดถือว่าโอเครูปถ่ายก็เหมือนกันมันไม่หลุดอะหน้าถ้าผมไปอยู่ไกลหน้ามันก็ไม่หลุดเอาไปเล่นเกมได้เดี๋ยวข้างหน้ากันเดี๋ยวผมจะรีวิวการเล่นเกม ROV PUBG นะครับรีวิวเกม2เกมนี่แหละที่ใช้เป๊กกินเยอะมากที่สุดละนะครับของเกมนะหรือว่ารีวิวครั้งนี้ก็คือรีวิวแบบอธิบายใน OPPO K3 รายละเอียดต่างๆมากมายนะครับผมรุ่นนี้ถือว่าโอเคเหมาะสำหรับคนที่เน้นเกมเน้นพวกเล่นเกมนะครับไม่เน้นกล้องถ้าเอาที่จริงถ้าเน้นกล้องเนี่ยก็จะเน้นOppo S11 Pro ที่มาใหม่กล้อง 48 ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้อันนี้ถือว่าดีอย่างหนึ่งนะครับผมก็ลองไปหาซื้อกันอันนี้รุ่นนี้ไม่มีขายหน้าร้านนะคือไปถามหมดแล้วไม่มีขายหน้าร้านสั่งทางออนไลน์อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวทิ้งใต้ล่างคลิปในราคาไม่ถึงหมื่นนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีการรีวิวอะไรอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับ โอเควันนี้ขอแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับคลิปรีวิวนี้ก็ ลองหาซื้อทางได้นะครับก็แถมเคสด้วยถือว่าผมชอบดีที่เขาแถมเคสมาให้นะครับ โอเคครับไปแล้วครับท่านผู้ชมเจอกันครั้งหน้าในการรีวิวของอะไรเจอกันครับ พวกหลาย